สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ไปปอมีพาไปหยังน้อมื้อนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับทุกผู้ทุกคนครับผม เจ้าเกี่ยวเขามาแล้วเหลืองานเดียวนี่มาเสามาเก็บบักม่วง ว่ามันมีทางหนูอยู่ เขามาห่างเบิ่งบ่เที่ยวมันได้ซั่นว่า แต่ว่าคิดว่า มันอาจจะถือประเด็นมีอยู่ดิ ว่าเมื่อเช้ามาเก็บบักม่วงม่วงหลายหลายล้นขับดินอยู่
มาเก็บบักม่วงปลอมไปกินจ้ะ
ครับไปไปนำกันเฮามันสิคำสิมืด เดี๋ยวท่านผู้ชมมันต้องมาเบิ่งกัน แรงๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งแน่
ตกมาเที่ยวสองเที่ยวแล้วจ้อยจัดเลยมื้อใดกะ เดี๋ยวเบิ่งแต่ฟ้าเนาะพ่อใหญ่
บ่ต่อเนื่องเบิ่งแล้วก็ได้ นี่แล้วนะครับมันสิได้ ทางหนูเรียนบ่ได้
เออตาคูแท้ก็ท่วมหัว <laughs> มาคู่สูงคักแน่จ้ะ โอ้ยบ่ได้เบิ่งห้างมดแดงอยู่ต้นนั่น
แค่ม่วงจ้ะม่วงล้นอยู่มัดมือเป็นที่ตัว มันก็ยังทางหนูเรียนที่ไหน ก็แม่นมันทางหน่อยปานนี้แม่นหนูก็หนูพิงกันแล้ว
ป้ามันสิกินอยู่ในเขาเพิ่นนี่เด้เนาะพ่อใหญ่เนาะ โอ้ใส่ละพ่อใหญ่เพิ่น
ก็อยู่ในเขานี่แหล้วหนูไหม
กินข้าวหน้าปางเพิ่นเหลืออยู่ไร่เดียวนี่เกี่ยวบ่ทันเบิด เพราะว่ามันบ่ทันแก่แก่บ่พร้อมหมู่เนาะพ่อใหญ่
แกบ่พร้อมกัน เอ้ย
ทาง โอ้ทางใหม่ๆอยู่ตอนนี้
เนี่ย พี่ลองไปผีดิ
โอ้บ่ได้ใส่บูทมานำ อุ๊บ
ตั้งที
ป๊าดสางไหม ตั้นคักแท้ อุ๊บ ว้าย โอ้
นี่
เอาบักกอกเป็นหน่วยแล้วต้นแม่พ่อใหญ่
ขอคำนี้กำลังใส่ก้อยปูดีดิ
เออ
เพราะว่ามันบ่ทันนี่มีแกนนี่โอ้ยจักแล้ววันนี้เมานี่แล้ววันนี้ ต้องหาปูด้วยกัน
โอ้
นี่อ่ะครับมันออกมานี่เลย เรียนฟึดออกมานี่เลย ดักไว้ ไว้เด้อน้องมัน นี่ไป เดี๋ยวมันอยู่ทางหนูตัวนี้ นี่ แม่นหมดล่ะ ใส่อีก ต้องมาเรียกดอกใส่หนู
ป๊าดบักม่วงดกต้นพ่อใหญ่
ม่วงหลายเด้อพี่น้องปีนี้
ปีกายอึดบักม่วงกินอยู่เนาะ
อยู่หม้องใดเขาเจ้าก็บ่แพงเพราะแต่ว่า แต่เขาเจ้าบอกว่าเอาไปกินซอยนี้ไปกินซอยนี้อยู่หั่นล่ะ นี่ เอาหนูก่อน จำไว้ดีๆ นี่กระทางหนูตัวนี้ เป็นหนูเล็กนี่
แม่นฮูกบฮูปูเนาะคือฮูใหญ่คักแน่ พุ่นน่ะโอ้เพียพ่อใหญ่ปอมมันฮู้ติ
มันก็แล่นมาพี่ละ เบิ่งทางมันนำ ทางหนูเหรอเปลี่ยนเนี่ย
เออหมดแล้ว
โอ้บ่ได้ห่างหนูโดนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย หนูหน้าปังนี่เป็นตาเอาอยู่เด้
คือเฮ็ดบ่วงใหญ่แต่พ่อใหญ่
นี่ละนี่หลวมตัวลูก อ๋อมีอย่างมันย่อยน้ำยางอยู่บ้าน
<laughs> ทางบักม่วงพี่น้อง <laughs> โอ้ยเพิ่นน่ะเบิ่งบักม่วง ดกคักดกแน่
นี่กันนะ พูดไป แค่นั้นมันอุบาทอุบายเลย มันผมมองอย่างที่เป็นหน่วย ว่ามองความกับบ่แม่น
หน่วยบักม่วง <laughs> ย้อนโอนโตนอยู่ โอ้เพียโลน เน่าเบิดเลย บ่มีผู้มาเก็บ โอ้เขา เด้พ่อใหญ่เอาห่วงเขาไปให้หนู ไปให้เป็ด
บ่ ปัญหาแม่มันอยู่ตรงนี้
ใส่ได้หลายหลังเลยพ่อใหญ่ ทางในทางป่าเขา โอ้เขาเป็นหมากดีอยู่ต้นเนาะ
โอ้มีทางใส่ เหี้ย
เขาเป็นหมากดีอยู่พี่น้อง โอ้พ่อใหญ่บัดนี้ ไม่ ยามกลับนะพ่อใหญ่
พี่
ที่แบบ
ใส่หอนนี่ล่ะพี่น้องทางนู้นมันแล้วพี่แล้ว โอ้ถึก <coughs> มันอีกตัว บ่วงใส่ทางดอก ทางใส่บ่ค่อยหลาย
จำบ่วงได้บ่น้อพ่อใหญ่ปอมบ่เอาแนวแผ่ไว้
ได้ โอ้ โอ้เขาไปหมูซะบ่นี่
ไปปีบ
มีแต่บ่วง เขาไปเป็ด สองแล้วสี่แล้ว ว้า ทางเก่าๆตอน เขาบ่ทันได้ออกห่วงหมดแล้วนี่ ไปนี่ บ่วงเสียแล้วเด้อบ่า ไปทางบ่ดี บักม่วงไว้พี่น้อง
<laughs> หมู่บ้านก็มาสะออนม่วง
โดนลากอยู่นี่
ยามกลับแล้วเราจั่งมาเอาพ่อใหญ่
บ่เอาแล้ว มันบ่อึดบ่อยากเนาะ เพิ่นเลยบ่เอา
เออปานนั้นตะหน่วยใหญ่งามเลี้ยงไว้หุยอยู่ ม่วงโลน
อยู่ในป่าเขานี่ล่ะหนูนี่ เขาเจ้าเกี่ยวนี่แม่นล่ะ งานนี่บ่เกี่ยวกันหมู่
หุ่มกันกินข้าวอยู่นี่แหล้ว
เนี่ยครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ปูมาเอาเด้อนี่ กำลังออกลูกกันบ่
โอ้นี่เพิ่นเอาไปเลี้ยงอะ
นั่นแหละกำลังออกลูก
เอาไปปล่อยไว้ในนั้นเฮาได้ไปหยังพ่อใหญ่ บ่มีถุงใส่
ลูกมันออกแล้วนี่
ติ
เนี่ยมันสิไตแล้วนี่ นู่น
ยังว่าแล้วเอาไปไว้ในบ่อกบเฮาได้ไหมบ่
สำหรับผู้ที่มักเลี้ยงปู หายัง ปล่อยซะ ไปตามธรรมชาติซะ
ปล่อย
ปล่อยแหละ ม่วงก็หลายโพดล้นกองกันอยู่ ม่วงเจ้า ม่วงป้อมเนาะ
<laughs> เทิงเอาเทิงหนักถุงตัวพ่อใหญ่
บ่มีถุงใส่ ของเพิ่นก็บ่ว่าเด้ครับมีแต่บอกเอาเด้อนั่น นี่ไหม มาหูดอยู่นี่
หนูน้อยแต่พ่อใหญ่ยังว่า
ถึงหลังใดน้อยมันจักว่าสิแม่นล่ะ
ไปทางกันพ่อใหญ่ บ้านหลังหนึ่งอยู่นี่เด่นแม่พ่อใหญ่
ผลมาก ไปใส่ นี่หัวใจนี่
เป็นได้พ่อใหญ่
บ่วงนี่กันหูด มันบ่ถูก หูดบ่วงเหรียญ หนูน้อยวะ ทางไว้นี่คือบ่เห็น
ผ้าบ่วงไปติพ่อใหญ่
โอ้เพีย
เป็นได้พ่อใหญ่
โอ้นี่
ใส่นะพ่อใหญ่
ถึกแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว
มันสิกัด
โอ้พี่น้องเพียเพียเพียโอ้ยอยู่หูพอดีตันแม่พ่อใหญ่
นี่แล้ว แล่นมาทางนี่พอดีแล้วนี่
โอ้
โอ้ตายตายตาย มันหักเอว้
โอ
ไงเลย
พ่อใหญ่
โอ้
มันสิกัดมันสิกัด ปื๊ดพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ
โอ้
้
เดี๋ยวสมุย บ่ได้กิน
ป๊าดพ่อใหญ่
ไงเลยพุ่น
ปื๊ด
ไป
โอ้พี่น้อง
เบิ่งอีกท่านหมดอยู่
โอ้บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวเนาะพ่อใหญ่ได้แล้วได้แล้วเฮามัน
นี่
โอ้อันก็บ่ได้อีกแล้ว
บ่ต้องกู้เลยเพราะว่ายังอีกอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวมื้อนี้มีแต่แม่นหมดแล้วนี่ บ่ถือ เดี๋ยวกันเดียว
เอาพ่อใหญ่อันนี้ได้ไปยัง
เบิดแล้ว
หมดแล้ว
ตัวเดียวแต่ว่าตัวบักใหญ่ว่ะ
โอ้พ่อใหญ่
โอ้
ขนาดพ่อใหญ่
ขนาดตัวใหญ่มันคือจังเขาเอวเลยว่ะ พูด
โอ้พุ่นน่ะพี่น้อง ใครเนี่ยบ่ตายเนาะพ่อใหญ่
จูดจูดอยู่
ป๊า
โอ้โห
ด อุบาทอุพโลคักแน่เด้อ
ลุงมันสู
โอ้ยพ่อใหญ่มันสิหลุดดิ
มันจะรู้จังไดมีใหม่อยู่ไป
จับหาง อ่ะฝากพี่ฝากน้องเฮาติพ่อใหญ่บัด
เข้าบ้านเฮา ไปครับพี่น้องบัดนี้เฮาก็ได้ตัวนึงเงินออกวางเลยก็ได้ มื้อนี้พูดได้เพิ่นกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามก็ มากินขวหนูกันเด้อครับมื้อนี้เฮาจะได้ขวหนูเด้อครับมื้อนี้ บ่ได้กินบักโดนเลยดินี่
จ้ะ
บักโดนแล้วบ่ได้หาหนูจักเทียปลาคือเป็นแต่มันแต่ว่าหนูนะปังเนาะ
พุ่นเด้อเขามันยัง
เพิ่นได้กินข้าวแล้ว
อ่ะ
ไปครับบัดนี้ก็ เปลี่ยนอยู่กินเฮาสิเฮ็ดแบบใดตัวแบบใดก็จังค่อยติดตามไปเบิ่งอีกเด้อครับสำหรับเช้านี้เฮามายามหนูยามหนูก็สำเร็จตัวนึงอยู่ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ